สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสสคสงขลา Weekly News นะคะกับดิฉันนางสาวสุญญาดับชัยเจ้าพนักงานแรงงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา รับหน้าที่รายงานข่าวสัปดาห์สสคสงขลา Weekly News สำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าววันที่ 9 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นายทุวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา มอบหมายให้นางสาวธิตาพรลายจันทร์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงแรงงานประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมีนายบุญส่งทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี ณ วัดชัยมงคลพระอารามหลวง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นายทุวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงแรงงานประจำปี 2567 ซึ่งกระทรวงแรงงานได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและประชาชนชาวจังหวัดสงขลา ร่วมใจถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี ณ พระอุโบสถวัดชัยมงคล ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นายอภิชน แก้วมณี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดและเข้าร่วมโครงการ 12 พฤศจิกายน วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นางสาวธิตาปอลายจันทร์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงานสู่แรงงานนอกระบบ 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระ ณ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการทำกรงนก และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าคลุมผมณบ้านนาว่าในเขตพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมโครงการเปิดโลกการเรียนรู้สู่พลังงานและความปลอดภัย ในโรงไฟฟ้าและพัฒนาทีมเวิร์กให้กับกลุ่มนักเรียนโรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์ณโรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์ตำบลคูอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นายอภิชนแก้วมณีนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการพร้อมด้วยนายยงยุทธทองสงนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ในสำนักงานร่วมเป็นวิทยากรในกิจกรรมโครงการเปิดโลกการเรียนรู้สู่พลังงานและความปลอดภัยในโรงไฟฟ้าและพัฒนาทีมเวิร์กให้กับกลุ่มนักเรียนในพื้นที่ณโรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์ตำบลคูอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นางสาวธิตาพร ลายจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดการประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนและครูแนะแนว โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ จัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นายทุวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อ สวัสดิการและการคุ้มครองแรงงาน สิทธิประโยชน์ต่างๆ ภายหลังจากการอบรมและการทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายแรงงาน ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นายสัญญาสังสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลา โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือของเปโป้สงขลาระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 พฤศจิกายน 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าวโดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด 96 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 714 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 344 คน สัญชาติเมียนมา 110 คน สัญชาติกัมพูชา 285 คน สัญชาติลาว 1 คน และอื่นๆ 1 คน และมีเรือแจ้งออกจำนวน 98 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 689 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 292 คน สัญชาติเมียนมา 143 คน สัญชาติกัมพูชา 263 คน และอื่นๆ 3 คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน 51 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 474 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 198 คน สัญชาติเมียนมา 73 คน สัญชาติกัมพูชา 202 คน และสัญชาติลาว 1 คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ